โอ้ ตอนนี้ยามฝนพรำ เจ้าลิงอ้วนทำอะไรอยู่ ลิงอ้วนมาแล้ว ลิงอ้วนมาแล้ว ลิงอ้วนได้ข้าวโพดแล้ว ข้าวโพดมันเหี่ยวแล้ว <laughs> ข้าวโพดเหี่ยว โอ้ย เป็นไงวะ อะ นะ ตอนนี้นะ นั่งนะ ฝนตกคุณโยมนะ ก็ไปนั่งอยู่ที่กุฏินะ ของพระคุณเจ้า ตอนนี้ก็เลยได้มานี้แล้วนะ ท่านประธานจ๋อ ยังไงลูก ฮะ ไม่อร่อยเหรอ ฮะ คือจับมือเดียวด้วย
ไม่ใช่ข้าวโพดหวานหรือเปล่า
เออ อันนี้มันข้าวโพดเหนียวแล้วมันเหี่ยวด้วยมั้ง <laughs> ยังไม่มีอาหารให้นะ มีอย่างอื่นไหม จับ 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 จับเลย ตอนนี้ฝนตกเพิ่งหยุดนะคุณโยมนะ ฝนตกแรงมากนะ เพิ่งหยุด ท่านประธานจ๋อก็มานั่งรอคุณโยม <laughs> นะ เปียกเปล่าลูก ประธานจ๋อของเรา อร่อยไหม นมเปล่า นะ พอรับของจากเขาเสร็จก็จะยิ้มขอบคุณ <laughs> ก็จะยิ้มขอบคุณนะคุณโยมนะ ยิ้มขอบคุณ เฮ้ย ลิงอ้วนเอ้ย มีการยิ้มขอบคุณด้วยนะคุณโยมนะ แพะก็เดินเล่นทั่วเลยเนี่ย ท่านประธานจ๋อกินนมนะโยมนะ ฟันก็มีอยู่ฝั่งเดียวนะ เคี้ยวอยู่ฝั่งเดียวก็กินเนาะ <laughs> ข้าวโพดหมดนะคุณโยมนะ ข้าวโพดหมด เหลือแต่ข้าวโพดเหนียวๆ มันแห้งแล้วอ่ะ จ๋อกินไม่ได้โยม ฟันไม่ค่อยดี ฟันไม่ค่อยมี แก่แล้วโยม นะ โยมใครจะกินไข่ใส่นมเจริญพรได้นะโยมนะ ไข่ใส่นมคุณโยม <laughs> อ๋อ ใบกะเพราเองก็จะกินเลยเหรอลูก ฮะ เลือกบ้างก็ได้นะ
ว่ามันมีใบตรงนี้ มันกินนี่หว่า
นั่นเด้
ก็กะเพราไม่รัดเลย
กะเพราไหนจะเป็นแพะวะ ยังไง เออ งง งงไปละ รับนมเสร็จยิ้มหวานให้ด้วยนะโยมนะ ธรรมดาที่ไหน จ๋อ นะ ดูกินนมติดปากด้วย เอ้ย จ๋อเอ้ย นะ ฝนตกนะคุณโยมนะ ฝนเพิ่งหยุดนะ เอาอะไรกินอีกอะ เอาอะไรกิน โอ้ย มันกินได้ที่ไหนแล้วนั่นน่ะ เออ กินทุกอย่างไม่ได้จ๋อเอ้ย กัดฉีกดีๆ เออ แล้วค่อยกินไปนะ ท่านประธานจ๋อโยม เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ FC นะ ทุกคนทุกท่านนะ กินขนมมา อ่ะ ให้ขนมดิ เอาขนมให้กินดิ อ่ะ มาแล้วละ กินอะไร
ขายไม่นี่แหละ เขาไม่กินหรอก
เอาขนมให้สักหน่อยก็ดีนะ
เอาไหมนะ
เอา อ่ะ มาดูก่อน เอี้ย แม็กรีบถอยเลยเว้ย
เริ่มอิ่มแล้ว
ไหน ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้นี่ มา มา เดี๋ยวจะนั่นเองมา
ไปจักรยานลงก่อน
อ่ะ ถ่ายดิ นะ ก็ขนมแซ่บๆ นะ ตอนนี้ก็จะกินนะโยมนะ กินป่ะ ของอร่อย ของอร่อยนะ เขากินอันที่หล่นอยู่ มันต้องใส่กล่องเหมือนเดิมอ่ะ เป็นกระปุกเล็กๆ อ่ะ ไม่รู้อยู่ไหนลูก โอ้ หายละ มา
จับคอมาเลย มือเปื้อน จับไป
อร่อยไหมลูก ไม่อร่อยได้ไง ระดับเจ้าอาวาสป้อนนะเนี่ย แล้วมือเปื้อน โอ้ย จับสองสบงเลยอะ มือเปื้อนอะ โอ้โห จับสองสบงเลย <laughs> โอ้ย ท่านประธานเอ้ย
เลยจ๋อ
ดีมัดสบงไว้แน่นแล้วนะ <laughs> อร่อยเลยโยมนะ แซ่บๆ เลยนะ ไงลูก ฝนตกไปอยู่ที่ไหนมา
ปรับซูมไม่ได้อะ
เออ อันนั้นไม่รู้ ได้ ลองดู ซูมอาจจะไม่ชัดมั้ง เออ ไม่ได้ หนังลมมันเอานี่ได้แล้ว <laughs> เออ ยืนอย่างเดียวเอง เป็นไง อร่อยป่ะ ไม่เป็นไร ถ่ายแต่จ๋อพอ นะ ก็ โอ้ย ปล่อยก่อนก็ได้ดอกสบงอ่ะ แหม เกินไป
257 แล้ว
นะ เป็นไงลูก อร่อยป่ะ <laughs> ดึกสบงเลย <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยนะ นะ ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองคุณโยมนะ เมล็ดฟักทอง มันจะมันนะจ๋อเนาะ มันป่ะ มันไหม มัน ลูกชายเจ้าอาวาส <laughs> สบงเลย โอ้ ดีพบสุขอยู่ในห้องคุณโยม ทำไมงั้นเอามาแล้วก็ป่วนจ๋ออีกแหละ ฝนก็ตกเลยนะ ดีที่ฝนมันเพิ่งหยุดตกนะคุณโยมนะ ฝนเพิ่งหยุดตก คุณโยมใครจะมาป้อนจ๋อนะ เจริญพรได้เลยนะโยมนะ ใครจะมาป้อนจ๋อเนี่ย <laughs> ปล่อยก่อนก็ได้ดอกสบงน่ะ โอ้ย นะ เออ
ปล่อยซะ
เริ่มอิ่มละ เอาวางให้ เลยไปเก็บ ตอนนี้ก็นะ อิ่มแล้วนะโยมนะ <laughs> หลังจากที่มาจับสบงเจ้าอาวาสนะ ก็ไปนั่งแทะข้าวโพดเหี่ยวๆ ต่อคุณโยมนะ ข้าวโพดเหี่ยวๆ <laughs> ข้าวโพดหมดคุณโยมนะ ข้าวโพดหมดนะ เพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์ด้วย ก็เลยไม่มีอะไรให้จ๋อกินนะ ผักก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีคุณโยมนะ เจริญพรนะ FC ทุกคนทุกท่านนะ <laughs> นะ ไม่ได้นะ เจอเมล็ดฟักทองเมื่อไหร่เนี่ยโยมนะ สบงมาจับแล้วก็เปื้อนนะ เปื้อนสบงอาตมาเลยอะนะ นี่ ดูรอยเขาจับนี่ เปื้อนสบงเลยอะ ก็มันเป็นขี้ดินของเขาอะ โอ้ย จ๋อ นะ ก็กินนะ กินสบายสบาย <coughs> เป็นไง อร่อยไหมจ๋อ ก็จะประมาณนี้คุณโยมนะ จ๋อก็ชิวๆ สบายๆ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคุณโยมนะ จ๋อก็ออกมาหากินนะ มานั่งหากินอยู่ตรงนี้ ไปละ เดินผ่านเหมือนไม่มีเราอยู่ตรงนี้คุณโยม <laughs> พาเดินเล่นกับจ๋อก็แล้วกันนะ ตอนเย็นๆ นะ พาเดินเล่นกับจ๋อนะคุณโยมนะ ก็เพิ่งกินอิ่มเมื่อสักครู่คุณโยมนะ เพิ่งกินอิ่ม ก็จะเดินไปเรื่อยๆ เดินหากินไปนะ นี่คือหลวงพ่อจ๋อของเรา เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ TikTok เพิ่งไลฟ์สดนะ ลองไลฟ์สด TikTok ดูนะ ญาติโยมที่เพจธรรมะสุขใจให้ปัญญานะ 270 กว่าท่านนะ จ๋อก็ไม่มีอะไรหรอก อ้าว แพะมาอีกแล้วโยมเอ้ย มาทำไมลูกเอ้ย เนี่ย มาเดี๋ยวไอ้จ๋อก็กัดเอาดอก นั่น จ๋อมองหน้าแล้วโยมนะ โอ๊ย <laughs> จะแพะตามมาโยม เอา จ๋อจะเล่นจะแล้ว ไปที่อื่นลูก ไป ไปเล่นที่อื่นไปนะ แพะเขาก็เดินมาตามเนาะ นึกว่าอะไร เขาก็เดินมาเล่นนะ เดี๋ยวจะเจอจ๋อเล่นเนาะ <laughs> ท่านประธานจ๋อของเรานะ ใน TikTok ไม่เคยไลฟ์สดนะ ไม่เคยไลฟ์สดจ๋อ อ่ะ มาไลฟ์สดให้ดู นี่คือวิถีชีวิตของจ๋อนะคุณโยมนะ พ่อไข่ย้อยคุณโยม เดินกินไปเรื่อยๆ คุณโยม เนี่ยเมื่อสักครู่นะ ก็ให้กินจนอิ่มแล้ว จับสบงเราซะจนเปื้อนหมดเลย จ๋อกินอะไรวะ เนี่ย มาอีกแล้วโยมเอ้ย พบสุขโยมนะ ไม่เอาลูก ไม่เอานะ จ๋อยังไม่เห็นนะโยมนะ จ๋อยังไม่เห็นพบสุข ถ้าเห็นก็จะวิ่งหนีนะ อ้าว จ๊ะเอ๋ละ เออ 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 อ้าว เห็นละ <laughs> พบสุขไม่เอานะลูกนะ ไม่เห่าลูก พบสุขมานี่ มานี่เรามา มานี่มา ไม่เอานะ จ๋อก็พอเจอพบสุขเจออะไรก็จะปีนต้นไม้หนีนะ จ๋อไม่เล่นด้วยนะคุณโยม จ๋อไม่มีเพื่อน จ๋อไม่เล่นเลยนะ ไม่เล่นกับแพะ ไม่เล่นกับไก่ กับแมวอะไรต่างๆ นะ แมวตัวเล็กๆ เนี่ย จ๋อเคยจับกัดเลยนะ จ๋อขู่แล้วไม่ไปเนี่ย คือกัดเลยนะ นี่พบสุขนะโยมนะ พบสุข หมาตัวเล็กๆ ของอาตมา <laughs> นี่จ๋อ โอ้ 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 กลัว กลัวพบสุขคุณโยม กลัวพบสุขนะ พบสุขไม่เอานะ พบสุขก็ไม่ได้อะไรโยมนะ เขาแม้แต่แมวเขาก็ไม่กัดนะ แต่จ๋อกัดแมวนะโยมนะ พบสุขแมวหรือว่าลูกไก่เนี่ยคาบเล่นเฉยๆ นะ แต่จ๋อนี่กัดจริงๆ นะ จับกัดเลย <laughs> อ่ะ ก็ลูกหมาน้อยอยู่นะคุณโยม ลูกหมาน้อยยังอยู่ เมื่อเช้าโยมมาจับมาขอไปสองตัว เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ อยู่กับปั๊บตัวหนึ่ง ก็เนาะ ให้นอนกับพบสุขอยู่นะ สุข <laughs> อันนั้นทับทิมคุณโยม เจ้าทับทิมที่ว่าเป็นแผลนะ จ๋อนั่งนี่แหละโยมนะ นั่งแอบบนต้นไม้แล้วนะ เจอหมาก็อย่างเงี้ย ก็จะขึ้นต้นไม้เลย มันไปไม่ใช่ไปเปล่านะ ไปหากินต่อนะคุณโยมนะ <laughs> ใครมาจับจ๋ออาบน้ำให้หน่อยแล้ว <laughs> พบสุขเองนี่แหละมาเนี่ย พอมาเสร็จเนี่ย จ๋อกระโดดหนีเลยเนี่ย ฮะ เอ้ย พบสุขโดนรถชนนะ ทั้งสองรอบนะโยมนะ เป็นรถเก๋งรอบนึงนะ เสร็จแล้วเมื่อวานก่อนโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนอีกรอบนึง เอาดูนั่งดู โอ้ย กิ่งมันจะหักลูกเอ้ย <laughs> นะโยมนะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวนั่งกินซ้ายกินขวาก็โยม ไม่สงสารกิ่งไม้เลยเว้ย เฮ้ย จ๋อ อ๋อ ให้ลูกจ๋อไว้กินขนม สาธุ ก็โยมพันนิสานะ ส่งดาวมา สาธุ ก็ <laughs> ไม่ถูกกันนะคุณโยม พบสุขก็ไม่ได้กัดนะ ก็จะวิ่งชอบมาหยอกจ๋อตั้งแต่น้อยๆ แต่ว่าจ๋อก็จะวิ่งไล่จับหางนะ พบสุขก็วิ่งหนีตั้งแต่เด็กๆ คุณโยม แต่พอพบสุขโตมาเนี่ย ก็เลย พบสุขเขาไม่ค่อยกลัวแล้วคราวนี้ <laughs> ปรากฏว่าคนที่กลัวคือจ๋อเลยคราวนี้นะ ไม่กล้าวิ่งจับหางเขาเหมือนเดิมแล้ว พอวิ่งเข้าใส่พบสุข พบสุขไม่วิ่งหนีเหมือนแต่ก่อน พบสุขก็ยืนเฉย <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นไปบนนี้โยมนะ กิ่งไม้โยกเยกเลยเนี่ย <laughs> ลงมาสิลูก <laughs> ฮะ นั่งวันนั้นเหรอ นะ โอ้ เลยไลฟ์สดโยมไม่เห็นหน้าอะไรเงี้ย ฮะ สวัสดีค่ะจ๋อ <laughs> ก็เดี๋ยวคราวหน้านะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่กันอย่างนี้นะ ก็จะไลฟ์สดทั้งเพจธรรมะสุขใจปัญญา แล้วก็ไลฟ์สดทั้ง TikTok TikTok ไม่ค่อยเคยไลฟ์สด TikTok ลงแต่คลิปเฉยๆนะ แต่วันนี้ก็มาลงนะ อ้าว เห็นจ๋อกินหญ้าก็กินหญ้าตามเหรอลูก พบสุข นะ จ๋อก็นั่งนะ เห็นแต่หางห้อยๆ นะคุณโยมนะ <laughs> สวัสดีจ๋อ <laughs> เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน อ่ะ ก็เดี๋ยวหยุดไลฟ์สดแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวว่างๆนะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดใหม่ก็แล้วกันนะโยมเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะไม่ลงง่ายคุณโยมนะ ตราบใดที่พบสุขยังอยู่ข้างล่างนะ ตอนนี้ไม่มีพระนะ ไม่มีใครเอาพบสุขไปนะ จ๋อก็นั่งนะ สบายๆ คุณโยม นั่งสบายๆ <laughs> นั่งชิวๆ โอ้โห เฮ้ย ตกนะลูก ดูนั่งนะโยม นั่งสบายๆ นะ เอามือวางนั่ง กิ่งไม้จนเอนหมดอะนะ ด้วยน้ำหนักของจ๋อที่เยอะ <laughs> นะ กิ่งโยกเยกโยกเยกนะโยมนะ ยังไงลูก กินอะไร จ๋อ จ๋อ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะโยมนะ เดี๋ยวจะพาพระทำงานเตรียมงานกฐินก่อน ก็ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะ ขอเจริญพร